สวัสดีครับผมมาที่คอกแพะ นะครับนี่เป็นฟาร์มแพะ ซึ่งเดี๋ยวนี้การเลี้ยงแพะนั้นได้รับความนิยมสูงมากใน จังหวัดน่านนะครับ เฉพาะในหมู่บ้านที่ผมอยู่ก็มีคนเลี้ยงแพะประมาณ สิบกว่ารายนะครับรายหนึ่งก็ประมาณเกือบ ยี่สิบตัวนะครับ คือเดี๋ยวนี้ การเลี้ยงแพะ ที่ได้รับความนิยมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนในพื้นที่ก็นิยม บริโภคเนื้อแพะนะครับเนื่องจากว่า เนื้อวัวนั้นมีราคาสูงนะครับส่วนหมูก็ ก็มีเรื่องโรคเรื่องอะไรค่อนข้างเยอะ เรื่องแพะก็เลยได้รับความนิยมขึ้น ไม่เหมือนสมัยก่อนที่การเลี้ยงแพะ มีปัญหาคือไม่มีที่ขายนะครับ ไม่มีตลาดว่างั้นเถอะ นี่ผมมาสวนของ คุณลุงมากนะครับท่านกำลังเดินนำผมไปเนี่ยครับ นี่ครับทำรั้ว ยาวนะครับ รอบเขาเลยพื้นที่โล่งนี่คือพื้นที่เลี้ยงแพะนะครับ นี่ทำรั้วอย่างดีเลยนะครับรูปแบบรั้วก็เป็นอย่างนี้ มีประตู ขึ้นเนินไปนิดหน่อย นี่ผมใช้มือถือถ่ายนะครับไม่ได้ใช้กันสั่นก็ เวลาเดินก็ภาพกระตุก สั่นนะครับ นี่สวนคุณลุงหมดแล้วเหรอ กี่ไร่ตรงนี้คุณลุง
ข้างบนน่ะ
อ่ากี่ไร่ครับ
รวมเป็นของหลาย
ทั้งหมดนี่กี่ไร่ข้างบนเนี่ย
มันประมาณสัก กับสามไร่สามไร่ละ
อ๋อประมาณสามไร่ นี่ อันนี้เป็นที่พักของท่าน
ตั้งค่ะหาคนมาล้อมหัวช่างไปหลายนั่น ล้อมหมด สวนก็ปล่อยมันอยู่ไหนอ่ะนี่จะตัดหญ้าผูกมาตัดหญ้า
นี่แหละครับคอกแพะ คอกแพะเป็นอย่างนี้ มีทำตาข่าย ล้อมอย่างนี้นะครับ และข้างในก็เป็นโรงเรือน โรงเรือนแพะ เป็นพื้นยกสูง สูงจากพื้นดินประมาณ หนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ พื้นไม้ ทำทางลาดไม้ขึ้นนะครับให้แพะขึ้น
นี่เริ่มตั้งท้องหมดแล้วนี่
นี่ลุงมากบอกว่า
เออตุลา
นี่ ตัวเล็กๆที่เดินมาดูเรานี่
ตานี่ก็เกิดแล้ว
ตั้งท้องหมดเลยประมาณสัก แต่มากเลยแพะมันตั้งท้องกี่วัน
อ๋อ มันก็จะเกิดนะ
ครับ
ประมาณสักสี่เดือนนี่นะ
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนเกือบสี่เดือนไปนะ
สี่เดือนไป
เออ
สี่เดือนกว่าตั้งท้อง
สี่เดือนกว่า
ทั้งทั้งหมดของลุงมากมีกี่ตัวตอนนี้ มีกี่ตัว
หมดนี่สิบห้าตัว
สิบห้าตัว มีพ่อพันธุ์หนึ่งตัว
ฮะ
พ่อพันธุ์กี่ตัว
แปะพันมันมี แปะเมียงมันหกตัว
พันธุ์พื้นเมืองหกตัว
อ่าแล้วก็ แปะนั่นเนี่ย เต้าเนาะ
แพะ
แปะ
แพะพันธุ์บอ
อ่าพันพันนั่นนะ
แพะพันธุ์บอชื่อพันธุ์บอ
เออนี่เก้านั่นหก สิบห้า
นี่คือคอกแพะที่มาตรฐานที่สุด มาตรฐานที่สุดนะครับ เลี้ยงง่าย
น้องง่ายแปะ
เลี้ยงง่ายโตไว
ไว้ลูก มีลูกเร็ว ขนาดชิบตัวนะมันแม่เกาชิบหนึ่งก็เช่าตัวละหัน
มันออกลูกครั้งละสองตัว
เออถ้าแม่แม่ไม่ได้ตัวเดียว
แม่อ๋อถ้า
เออถ้าแม่แม่เกาได้สองตัว
ถ้าท้องแรกก็จะให้ลูกหนึ่งตัวก่อน
เออให้ลูกหนึ่งตัวก่อน
หลังจากนั้นจะให้ลูกสองตัว
สองตัวมาข้างกับสาม
ตั้งแต่ลุงมากเลี้ยงมาได้ลูกสามตัวมีไหม
มันมีเดียว
ยังมีอยู่
มีสองตัวนะ
คือแพะนี่มันเป็นสัตว์ที่มี
เนี่ยตัวเดียวนี่เนี่ยแม่ใหญ่นี่พ่อขาลูกมันลูก
ความสมบูรณ์พันธุ์สูงนะครับ อ๋อยิ่งลูกน้อยตัวก็จะยิ่งสมบูรณ์
สมมุติก็
เพราะว่ามันได้กินนมอิ่มเนาะ
อ่าน้ำอิน
มันได้กินนมอิ่ม ตั้งแต่ตั้งแต่ลุงมากเลี้ยงมานี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้ปียังไม่ได้เห็นเดียว
เริ่มเลี้ยงเลี้ยงเริ่มเลี้ยงกี่ตัว
มันมันเริ่มเรื่องแรกนี่ก็ อันประมาณนั้นห้าตัวหกตัว
ห้าหกตัว
แล้วก็ชื่อเพิ่มมันสองตัว
ครับผม
อ่า
ซื้อเพิ่มอีกสองตัวเป็น
อันนี้ถ้าถึงเดือนมกราปีมกรานะ
เพิ่งแสดงว่าเพิ่งเลี้ยงมา แปดเดือนกว่า
มกราไปแล้ว
<laughs> เก้าเดือน
เออ
เริ่มเลี้ยงเจ็ดตัว ตอนนี้มีสิบห้าตัว
ที่มาตัว
โอ้โหแล้วตอน
ขายไปขายไปสองตัวแล้วเนาะ
ขายไปสองตัวด้วย
ตัวหนึ่งก็ สี่พันหมดแล้ว
ตัวสี่พันนี่อายุมันกี่เดือน ที่
มัน สี่พันนี่มัน อายุมันประมาณสัก บ่ถึงปีละ
อ๋อ
ถึงปีละประมาณนะ ห้าเดือน
ประมาณห้าเดือน
เออสี่เดือนห้าเดือนนะถ้ามันมัน มันสมบูรณ์ลูกมันแม่มันให้กินนมดีอย่างนั้นแล้วแล้วแล้วอาหารมัน ยังพอนี่ปล่อยมันอย่างนี้ก็ก็เหมือนแหละ
อืม
ตอนนี้ของมาหาปันแล้ว แต่แม่เท่านะมันมีลูกแล้ว ร้อนน้ำเปื้อน
อ๋อตัวข้างในนู่น
อ๋อตอนนั้นที่ยืนยืนตรงนั้นบินล้อน้ำมันนี่เห็น
อ๋อ
ของหาปันแล้วนั่น
มันไม่มีลูก
มันมันแก่แล้วแน่
ทับบดติดเหรอผสมไม่ติด
มาทิศละ มันเท่าลึกแล้วแน่
แพะนี่มันจะได้กี่ท้อง
ฮะ
แพะมันได้กี่ท้อง
โอ้
ห้าท้องหกท้องได้ไหม
เอามา ล่ำมันเข้าไว้
เออ
โอ้
นี่ครับการเลี้ยงแพะง่าย ง่ายเดี๋ยวนี้ได้รับความนิยมสูงมากจริงๆครับ ได้รับความนิยมสูงมาก
พอทิ้งแวะยะแวดล้อมนุ่งหัว
นี่ครับท่านมีพื้นที่โล่ง
กลางของมันยะ ด้วยเวียนปีสองสองปัน
ทำรั้วรอบนะครับทำรั้วเป็น
ล้อม
รั้วไม้รั้วไม้รอบ กลางวันลุงลุงมากปล่อยไว้ในนี้
ปล่อยก็ในบ้านเนี่ยก็ ปล่อยเลยกินเนี่ยอะไร อะไรก็ข้างกับยามันพ่องโลยามัน
คุณลุงไอ้นี่ไหมคุณลุงได้ไปเกี่ยวหญ้าเหมือนคนอื่นไหมได้ไปตัด
เออกระถินนั่นน่ะ
ตัดกฐิน
เออมันเลี้ยงเกี่ยวยาแล้วฟันกระถินริมทางเนี่ยน่ะใช้รถพ่องมาเฮ้อมันเนี่ย อะไรมันก็ปล่อยมันเนี่ย
โอ้บรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับ นี่สุดยอด
เราย่างไก่ด้วย
สุดยอด อืมนี่คอกแพะ มาตรฐานมากครับคอกแพะยกสูงคือถูกถูกตามหลักคือ ผนังโล่งเนาะ ผนังคอกโล่งพื้นเป็นไม้ซี่ยกสูงประมาณหนึ่งถึงเมตรห้าสิบแล้วก็ทำทางลาดขึ้น
นี่ลุงเนี่ยคนเดียวนี่แปลงคนเดียวนี่
นี่นะ อ่า
ทำคนเดียวมาละ มาเลยจ้างฉลามาเลยเนี่ยคนเดียวมัน
อืม
นี่เนี่ยเราไก่เป็นห้างเป็นอย่างเงี้ยคนเดียวมาละ
ตอนนี้ตอนนี้ตั้งท้องอยู่ กี่ตัว
ประมาณหกตัว
ตอนนี้ตั้งท้องอยู่หกตัว
เจ็ดตัว เจ็ดตัว
โอ้โหสิ้นปีนี้ก็มีเป็นนู่นละแม่สามสิบ
อ๋อ สิ้นปีก็ออกมาแล้วบ่บ่บ่ถึงละสิ้นปีละ
อ๋อ
นี่กะแล้วนี่ นี่นะเดือนยาเดือนนาเดือน
ตุตุลา
ตุลาตุลากะนี่ก็หมดแล้ว
อืม
มันปีในสองข้างเนาะ
ปีหนึ่งตั้งท้องสองครั้ง
มีลูกสองข้าง
ลุงมาดมากหลังจากที่มันเกิดลูกแล้วอ่ะนานเท่าไหร่มันถึงจะทับได้อีก
อ๋อ
มันต้องต้อง
ประมาณประมาณสักสี่เดือน
ต้องรอมันหย่านมไหม
เออบายา
บอยา
เรื่อยๆมันก็เฮือนนั่นน่ะ
อ๋อเพราะเราเลี้ยงเราเลี้ยงพ่อพันธุ์ไว้คุมฝูงเลย
อ่าถ้าแป๊บปูแป๊บเอาแป๊บปูแป๊บปูจะเฮือนละ
อืม
มันทำมันก็ยอมมือละเออบางครั้งก็สามเดือนไปบางครั้งก็
อืม
ไปถึงสี่เดือน
นี่ครับกั้นอย่างนี้
แค่ ลูกมันก็กินนมก่อนมันจะเกิดออกลูกออกมาให้มันนะ
อืม อาหารหลักมันก็คือ ใบกระถิน
สินไม่สา
ใบกระถินกับใบสาหาหาทั่วไปหญ้ามันกินไหมพวกหญ้าเนเปียกินไหม
ก็ว่าลุงมันเป็นเรื่องมันจะเนี่ยกิน นี่ต้นเหี่ยวต้นไม้นังเป็นต้นหยาบมันกินหมดแหละ
อืม
นะ ไก่ให้ยานี่นะเป็นมันกินหมดแหละ
แล้วแมงอันนี้มันนี่เนาะมัน มันอะไรอ่ะหมามัน สู้ไหมหมา
หมา
ระวัง
ถ้าว่าถ้าว่ามัน แปะมันยันหมาเดือน้อยหมามันก็เดี๋ยวมันบกลัวแหละ
อ๋อ
แต่หมากันมาแล้วเข้ามามาได้เราถึงว่ามันว่ามามาได้ละหมา
เข้ามาบ่ได้เนาะ ขึ้นนอนหมดแล้ว บ่ปิดประตูกลางคืนปิดไหม
ฮะ
กลางคืนปิดประตูนี่ไหม
มาพิษละ
ปล่อยเลย
บ่ยานนั่นนะ
สมบูรณ์ นะครับ นี่เป็นคอกแพะลุงมาก ข้างหลังท่านเลี้ยงไก่ นี่เป็น เพิงพักของท่านนะครับทำอย่างมาตรฐาน น้ำ ลุงมาก น้ำมัน มันกินน้ำยังไงแพะ
อ๋อน้ำต้องเปลี่ยนทุกวัน
น้ำต้องเปลี่ยนทุกวัน
อ่าทุกวัน ถ้าฝนมันตกใส่มันก็บ่กิน
ถ้าฝนตกใส่ไม่กินเลย
ขนของมันนะ
อ๋อ
ขนของมันนะเป็นเป็นเครือเป็นหยังตกใส่มันก็มากิน
อ๋อขน ขน ขนมันเยี่ยวมันถูกเนี่ยมันไม่กิน
เอ อมากินมากินเลย
ล้างน้ำล้างน้ำนี่คือต้องเปลี่ยน
สะอาดที่สุด พอแพ้มันมีแปะดิ้นเลยเมีย
แพะเป็นสัตว์สะอาดนะครับส่วนคอกข้างหลังโน้นท่านเลี้ยงไก่
มีมีชนที่แปะ ที่มันติดมาแล้วสะอาดขนาดนั้น
ท่านเลี้ยงไก่นะครับ
ถ้ามันได้กินแปะเนี่ยมันต้องกลัว
อืม
สะอาดที่สุด
อืม
อย่างธรรมชาติอย่างแบบหญ้าหญ้ามันกินยอดปุ่น ถ้าบอกถ้าตำดินมันบอกกินนะ
ย่านะ ครับ
ต้องแขนก่อน มัดเปียกห้อยแขน
ที่พื้นดินเหมือนควายเนี่ยมันไม่กิน
เออเอาไว้พื้นเดียนมากินแหละ
ควายเนี่ยมันกินดันดัน
ถ้าถ้ายาแบบนี้มันก็กินยอดปุ่นหันนี่
เป็นหญ้าทั่วไปมันกินง่ายอะแพะนี่นะ
เอากินยอดปุ่น
กินง่ายแต่กินยอด
อ่า อ่า
นู่นนะครับ ข้างล่างนั้นเป็นบ้านดอนสถาน นู่นนะครับ เห็นริบๆวิหาร
แต่เอาเรื่องเพชรมันอากาศมันโปร่งนี้เหมาะนอมันโปร่งนี้
โบสถ์ เมื่อ
เรื่องไก่เรื่องยัง
เมื่อก่อนที่ตรงนี้ลุงมากทำอะไรเนี่ย
บ่ทำอย่างละมันละเป็นป่าล่างอยู่นี่ก็เลยว่า มาจะปลูกต้นไม้ ก็คิดว่าจะปลูกต้นไม้ก็เลยว่า ตอนนี้เขา หันไปว่าจะลองเรื่องแปะเขาอีแน่ ถ้าปลูกกับการข้านผลยาผลยาม
ตอนตอนที่ลุงมากเลี้ยงวัวก็บอกได้เอาขึ้นมา
บ่ได้ขึ้นมาอย่าเราทางว่ามันเรื่องก็สบายเรามั่วที่นี่
แล่งบนนี้อ่ะ
ปล่อยมันใจก็
แต่วันหน้าคอยดูลูกสาวจะมาทำรีสอร์ทบนนี้ก็
ฮะ
วันหน้าลูกสาวจะมาทำรีสอร์ทบนนี้ก็วันหน้า
เอามามาทำมาหัวมันนะ
เขาฮิตรีสอร์ทกันมีรีสอร์ทเต็มไปหมดตอนนี้
โอ้เหมือนเนี่ยแหละ ต้อง
<laughs> ทุกเนาะ
เนี่ยไปเป็นเสียเขา ใจเขา
เออ
โอ้ ชักผ้าชักขวาโอ้
เลี้ยงแพะ
ป้าเราทำอะไรสอนตรงใจน้ำขนาดนั้น
ใช้น้ำขนาดนั้นเออน้ำนี่ลุงลุงมากเอาที่ไหนมาครับน้ำ
ปัญหาน้ำ น้ำแปะลูกบ้านมา
ตักมา
ตักมาใช้รถพ่วงมา
คือ ลุงมากคือบ่ต่อท่อจากไอ้เหมืองชลประทานขึ้นมา
เอามาเลยต่อ เอาใช้น้ำใส่กระติกขึ้นมา เดี๋ยวจะมาทำเป็นแท่งนี่นี่เดี๋ยวต่อยินต่อขึ้นมา อย่าง ยังตัดงาผูกตัดงาแล้วหมดน้ำเงิน
นี่ติดสวนหวกของเจ้าอื่นแล้วบนโน้นเป็นป่า บนป่า ครับผมติดตามด้วยนะครับ